ใยสีขาวบนยอดมะม่วงเกิดจากอะไรมีสาเหตุมาจากอะไร วันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังครับ สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับก็ เป็นเหมือนเดิมนะครับคือหลังจากฝนไปเนี่ยก็พบปัญหาทั้งแมลงนะครับทั้งโรคที่เข้ามาสู่ต้นผลไม้ของเราวันนี้ มีหนึ่งตัวอย่างนะครับที่จะเอามาแชร์เอามาแบ่งปันกันสำหรับ แมลงศัตรูพืชของมะม่วงต้องบอกว่าเราเพิ่งเจอปีนี้จริงๆนะครับ เจอเขาเรียกว่านิวเลย
แมลงที่เราเจอนะครับก็คือแมลงศัตรูพืชที่เราเรียกกันว่าเพลี้ยกระโดดปีกหุบขาวนะครับซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ช่อมะม่วงนะครับเป็นตัวที่เป็นแบบว่าเรายังไม่เคยเจอเลยเจอปีนี้ปีแรกจริงๆนะครับ
ลักษณะที่มันเข้าทำลายนะครับต้องบอกว่ามันเนียนมากนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆคือจริงๆเนี่ยเราอาจจะ ดูเผินๆว่า ไอยอดมะม่วงของเราเนี่ยมันมันไม่เป็นอะไรนะครับนี่โอ้โหพอพูดถึงเสร็จมาเลยครับนี่มาละกลับรังเลยนี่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  อันนี้คือตัวเต็มวัยนะกระโดดไปแล้วโอ้โหมันเหมือนรู้งานนะครับพอเรากำลังอธิบายนี่มันบินมาหาเลยวันที่ผมมาดูนี่ยังไม่มานะครับ อันนี้คือแม่มันตะกี้ที่มันมานะครับก็คือมันมาไข่ นะครับแล้วก็ปล่อยตัวอ่อนเอาไว้ซึ่งมันก็จะทำใยตัวอ่อนมันเนี่ยมันจะทำใยแบบนี้นะครับเป็นเหมือนอ่าสำลีนะครับอยู่ที่ ยอดของมะม่วงเรานะครับซึ่งมันทำใยแบบนี้นะครับมันก็จะใส่การดูดกินน้ำเลี้ยง ที่ยอดมะม่วงเราทำให้ยอดมะม่วงของเราเนี่ยมันไม่โตนะครับแล้วก็แคะแกน เดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูนะครับบางทีเนี่ย ท่านอาจจะมองไม่เห็นอันนี้คือตัวที่ฟักออกไปแล้วนะครับ ตัวที่ฟักออกไปแล้วนะครับเนี่ยมันไม่เดินคือมันฟักออกไปแล้วเป็น ออกไปเป็นตัวเต็มวัยแล้วเดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวเราจะหาว่าไอ้ตัวที่มันดิ้นดุกดุกดุกอยู่อันนี้ก็ฟักไปแล้วนะครับนี่ฟักไปแล้ว ซึ่งอ่าตรงนี้เองเนี่ยที่มันอ่าฟักไปแล้วเนี่ย เราจะไม่ได้เห็นตัวตัวจริงหรือว่าตัวที่อ่ามันเต็มวัยนะครับ เราจะเห็นตอนที่อ่าผมบอกว่ามันบินมาแล้วน่ะนั่นคือตัวเต็มวัยที่มันฟักไปแล้วเดี๋ยวผมกำลังจะหาแย่ให้ดูนะครับ ก็คือตัวเต็มวัยเนี่ย มันจะมีปีกมีอ่าเขาเรียกสีขาวที่บินมาตะกี้นะครับ อันนี้คือลูกมันนี่นี่นี่คือหน้าตาที่ อ่าตัวที่มันลอกคราบไปนะครับ ถ้าตามในวิดีโอเห็นไหมครับคือในวิดีโอเนี่ยที่ผมใช้ไม้แหย่นะครับแล้วมันดิ้นอยู่นั่นนะครับนั่นคือตัวที่อ่ามันกำลังอ่าเป็นตัวอ่อนที่อยู่ที่ก้านมะม่วงนะครับ ซึ่งมันจะดูดกินน้ำเลี้ยงภายใต้อ่า ไอ้สีขาวที่มันทำเป็นปกคลุมไว้นะครับ แล้วยอดมะม่วงเราเนี่ยมันก็จะเขาเรียกว่าจะเสียหายนะครับเกิด ทั้งรานะครับเกิดทั้งโรคอื่นๆที่เข้ามากับแมลงพวกนี้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่า เจอเนี่ยครั้งแรกเลยในสวนนะครับก็เลยทำเป็นวิดีโอมาฝากนะครับ เผื่อใคร เจอแบบผมจะได้กำจัดได้อย่างถูกต้องนะครับอันนี้ผมกำลังจะหา อ่านี่ที่ที่ที่มันมีอยู่เป็นรังนะครับนี่มันทำเหมือนสำลีจริงๆครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่นี่เป็นเหมือนสำลี เป็นปุยๆแบบนี้เลยแต่อันนี้คือผมว่า น่าจะเป็นที่แม่มันมาไข่ไว้นี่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  ใช่จริงๆด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเขี่ยให้ดูอันนี้คือ ไข่ของตัวเต็มวัยที่มันมาไข่ไว้ โอ้ล่วงไปแล้วนี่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  เจอจริงๆด้วยนี่ครับ นี่คืออ่ามันฟักตัว เป็นช่วงแรกนะครับที่เป็นที่เป็นหนอนเป็นดักแด้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นตัว กระดุกกระดุกที่มันเหมือนเหมือนตัวไก่ ที่อ่าผมประกอบวิดีโอให้ดูนะครับนั่นคือตัวอ่อนนะครับที่พอเขี่ยแล้วเนี่ยมันจะมันจะสู้ไม้แล้วมันก็หลบไม้ที่ผมเขี่ยนะครับนั่นคือตัวอ่อนส่วนตัวนี้จะเป็นตัวช่วงแรกหลังจากที่ วางไข่แล้วนะครับก็จะเป็นหนอนแบบนี้แล้วก็จะเป็นอ่าเนี่ยนี่นี่นี่ดิ้นดิ้นดิ้นนะครับนี่ ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่จะเป็นรุ่นสีขาวที่เราชี้ให้ดูช่วงที่มันลอกคราบครับ คราวนี้พอเรารู้แล้วนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันชื่ออะไรนี่นี่นี่ตากล้องมันเนียนนี่นี่อยู่นี่ นี่ไง อันนี้คือตัวมันนะครับนี่
สองตัวเลย
สองตัวเลยนี่มันเกาะอยู่นี่นี่คือที่มันมาวางไข่ครับนี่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  เดี๋ยวจะเหมือนใบไม้ไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจับก่อน มันบินได้ เดี๋ยวผมพยายามจับจับให้ได้ ทำไงดีเดี๋ยวปั๊บโว้ยมันไม่ทัน บินไปแล้วนะครับ
เนี่ยเกาะอยู่แขน
ก่อนที่แขน โอ้ดีดดีดมันรู้นะครับก็นั่นแหละครับได้เห็นตัวจริงแล้วที่มันมาเกาะอยู่นั่นแหละครับ อันนั้นคือตัวเต็มวัยที่มันสามารถบินไปได้คราวนี้ ผมก็ถามในเรื่องของการกำจัดมาแล้วเดี๋ยวผมจะต้องทำการมาพ่นสารนะครับเพื่อ ไม่ให้มันมาวางไข่แล้วก็พ่นในเรื่องของตัวเต็มวัยมันเนี่ยให้ตายนะครับ สารที่จะสามารถกำจัดแมลงพวกนี้ได้นะครับ สารที่เราใช้อยู่เดิมเนี่ยสามารถพ่นกำจัดได้หมดเลยเช่น อะมิดาคลอพิดนะครับอะซีทามิพิดนะครับแล้วก็เป็นพวก แมน ขออภัยครับแมนโคเซปมันคือเชื้อรานะครับอะบาเมกตินที่เราใช้กันอยู่นะครับคาวาริลแปดสิบห้าหรือเซเว่นแปดห้าเนี่ยก็สามารถพ่นได้ไม่ต้องไปซื้อสารใหม่นะครับที่เรามีสารอยู่แล้วเนี่ย เราสามารถนำมาพ่นกำจัดแมลงพวกนี้ได้เลยเพราะว่ามันเป็นแมลงปีกนะครับแต่แนะนำว่าช่วงที่จะพ่นนะครับให้แนะนำมาพ่นช่วงเย็นนะครับเห็นไหมครับผมมาถ่ายทำเนี่ยช่วงเย็นประมาณห้าโมงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันจะเริ่มเข้ามาที่รังมันนะครับแล้วก็มาวางไข่เวลาเราพ่นเนี่ยเป็นละอองฝอยๆนะครับมันก็จะสามารถไป ถูกตัว พวกแมลงพวกนี้ก็จะทำให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับก็วิธีที่กำจัดผมก็ได้อธิบายไปแล้วอันนี้ก็สอบถามทางอาจารย์มานะครับแล้วก็ผมได้มีการพ่นไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่คาดว่าไอตัวที่มาเนี่ยน่าจะมาจากต้นอื่นเพราะว่า มันไปอยู่ที่ต้นอื่นด้วยจากการที่เดินสำรวจแต่ตอนที่ผมมาพ่นเนี่ยผมพ่นต้นนี้ต้นเดียวนะครับแล้วก็มันก็มาจากต้นอื่นแล้วก็เข้ามาอยู่ซึ่งไอตัวที่มันบินมาได้เนี่ย มันไม่ได้โดนสารนะครับมันก็เลยบินมาต้นนี้เหมือนกับว่ามันจำได้ว่าต้นนี้มันเคยมาเกาะมาอยู่นะครับมันก็เลยกลับมาวางไข่ดังนั้นช่วงที่เราจะพ่นเนี่ยก็คือพ่นให้ชุ่มให้โชกช่วงเย็นนะครับ ก็เอามาฝากไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับ เขาเรียกว่าแมลงศัตรูพืชใหม่สำหรับผมจริงๆหรือสมาชิกท่านอื่นเจอก็เอามาเล่าสู่กันฟังได้นะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งที่เข้ามาติดตามรับชมรายการเกษตรพึ่งพาตนเองเพื่อความยั่งยืนนะครับไม่ว่าจะเป็นสมาชิกเก่าหรือสมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับชมก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อติดตามคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ทางสวนลีลาวดีจะนำมาฝากกันในครั้งถัดไปวันนี้ผมต้องกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ